สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับฉันเอมิลีค่ะ วันนี้ฉันหลงอยู่ในป่า ป่าที่แสนกว้างใหญ่ มีน้ำทะเลด้วย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ StepPLAY ของพวกเรานะครับ อยู่กับผมนายเรียวจิและ
โจ๊บครับ
คุณจ๊อบบิขยี้ใจของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรครับคุณจ๊อบ
เย็ดแค่ Durango นะฮะ
Durango นะครับ
เป็นเกมล่าไดโนเสาร์เผากระท่อมนะฮะคือนี่คือสโลแกนของเขาล่าไดโนเสาร์เผากระท่อมนั่นเอง
โอ้โห
เป็นของเอ่อเกาหลีนะฮะ โดยพัฒนาโดยเอ่อค่าย
ครับผม
Nexon นะฮะ
อืม
คือคุณภาพนี่คือไม่ต้องบอกครับ แค่ได้ยินชื่อค่ายนี้รับรองว่าคุณภาพแบบความความมันเนี่ยจัดเต็มแน่นอนหนุกแน่นอน
เฮ้ย ผมอยากให้ดูอันนี้มากเลย ดูเขาเก็บรายละเอียดนะครับ เวลาเข้าไปในดงหญ้าเนี่ยตัวละครเราจะแหวก อย่างเงี้ย
ว่ายน้ำได้ด้วยถือว่าเจ๋งมากเลยนะเว้ยเจ๋งเจ๋งลองดูลองดูนะครับ
จริงเปล่าโอ้โห ฉันอกหักในความรัก ท้องฟ้าช่างมืดมน ฉันจะลงไปในน้ำ จะบอกว่าอันนี้เป็นตัวละครของคุณโจ๊บนะครับ
อย่างเงี้ย
ที่สร้างไว้ใน beta test ของ Durango นะครับ
เรียกได้ว่าผมใช้ชื่อเนี่ยทุกๆเกมเลยดูอ่ะ
โอ้ คือถ้าแบบเล่นเกมไหนที่เป็นเกมมือถือนี่หาชื่อนี้ได้เลย
เพราะอะไรป่ะเพราะว่าการเพราะว่าที่ต้องใช้ ไอ ไอ สองตัวเนี้ยมันคือแบบว่ามันได้ไม่ซ้ำคนอื่นไง
อืม อ๋อครับผม
อืม เพราะว่าสร้างชื่อคนรำคาญตรงที่ว่าแบบชอบแบบว่าชื่อชื่อซ้ำคนอื่นเงี้ย
แล้วแล้วนี่ผมต้องไปไหนเนี่ย
เออ ก็มันจะมีบอกว่าให้เราไปไหนนะ อ่า จิ้มตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บ
อืม ฉันคือผู้รอดชีวิตนะครับ
ทัช ชึบ ใช่ ลองไปใกล้ๆปึ๊บ อ่ะ คลิกที่น้ำ
เอ้ยเดี๋ยวมันมีลูกศรอย่างนี้ อ่า เราเจอน้ำแล้วครับเรียบร้อย อ๋อเป็นเหมือน achievement ในเกมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ใช่ มันก็ทำอะไรทำอะไรทำอะไรต่อไปเรื่อยเตอร์เหรอ
ใช้ skill หาน้ำ
นี่อ่ะ ใช้ปึ๊บ ร้อย
ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห น้ำอยู่ข้างหน้าต้องใช้ skill หา โอ้ยน้ำแรง อุ้ยน้ำแรง อุ้ยโอ้โห
โอเค
ดูดูตัวละครแล้วครับ
ซูมซูม
เขาเก็บรายละเอียดมากเลยนะ อุ้ยติดโขดหินเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เราสามารถที่จะ เอ่อ ว่าย เอ้ย ไม่ใช่ เราสามารถที่จะนี้ได้นะ อาบน้ำได้
อาบน้ำได้ครับ
กดทัดไป ทัดไป
นั่นเลยครับ ฉากนี้มันต้อง เดี๋ยวน้ำมันแรงไปไหม
กดไป กดไป กดไป
ปึ๊บ อ๋อ ต้องวักน้ำ โอ้โอ้ my goodness
โอ้ มึงต้องหันมาสิ ไอเลียว ไอเวนหันมา
เฮ้ยหล่อนหันไปเองไว้ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เราจะไม่ให้คุณผู้ชมพลาดช็อตเมื่อกี้
เร็วเร็ว ซูมเอ้ย
อ๋อ สูงที่สุดแล้ว
มาแล้ว นี่ นี่ตื้นๆตรงนี้ตื้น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 
ผมว่าน้ำมันมันลึกไปต้องหนะเออ นี่เราไฮฉากอาบน้ำขนาดนี้ เฮ้ย น้ำตรงนี้มันแรงเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมจะหาน้ำเบาๆนะครับ เพื่อให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้ดูฉากหุ่นน้ำนี้ก็แรงนะ
นี่เอาเบาเนี่ย หันมาดีหน่อย
อ่าปื๊บสูงเข้าไปครับ
ซูมซูมไป ซูมแบบแน่นๆ
ไม่ให้ด้วยเว้ย <laughs> มันให้ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไปเหอะ ผมว่าไปเหอะ
ไปเถอะ เราจะมาดูฉากอาบน้ำเรื่อยๆไม่ใช่
เออตรงนี้ไอ้ตรงไอ้ตรงฉากเนี่ย เรา คือผมเพิ่งเล่นมาแค่ผ่านแค่ช่วง ช่วงตอนแรกเอง ก็คือ คือเอาไปเกาะสองอะ เรียกว่าเป็นเกาะสองแล้วกัน
อืม
เพราะเราลองลองเราเรา
คือก็ไกลจากคลิปที่แล้วที่เคยเล่นไปไม่นานเท่าไหร่
ไม่ไกลก็อันนี้เพิ่งเริ่มมาเกาะสองเอง
อืม
ไอคลิปที่แล้วนี่เลยเกาะสองนิดนึง
ตอนนี้ผมจะตามแผนที่ อุ้ยเจอ เจอแย้ เจอแย้ ขอซูมหน่อย เจอแย้ ต้องวิ่งผ่านแย้ครับ
สู้มันหรือเปล่า
อุ้ยบอแบะอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดเหมือนพวก checkpoint หรือพวกจุดสร้างสร้างบ้านหรือสร้างกิลด์อะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับผม
ประมาณนั้นซึ่งมันก็จะมีให้เรา
ตอนนี้เราสามารถไฟกับแย้พวกนี้ได้ยังฮะ
กดตั้งได้ ไม่รู้กดที่มันดิกดลองกดดูสิ
ปึ๊บ โอ้ มือเปล่าครับไม่
นี่ไงนี่ไง กดได้สู้ได้สู้ได้นี่นี่นี่
ครับผม
ใช่วะตอนนี้เราสามารถ
อืม
auto หรือว่าจะเราจะเลือกใช้อันนี้ก็ได้อันนี้คือรอหลบถ้าเกิดศัตรูถ้าเกิดสมมติไดโนเสาร์มันจะพุ่งเข้ามาหาเราก็จะหลบปุ๊บนี่
อืม อ๋อ แต่ปล่อย auto ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ต่อย auto ก็ได้เหมือนกัน
ตามสูตรเกมมือถือนะฮะ
ต่อโต้สึกว่าจะหลบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจพอดีผมก็ยังไม่เล่นนานชำนาญขนาดนั้น
เหมือนจะหลบให้นะ
หลบปะ
หลบให้อยู่ แต่ว่า
หลบนี้ก็โกงอยู่เหมือนกันนะ
อืม แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะ
แต่ว่า คือเรายังไม่มีอาวุธไง
นี่แน่ อืม
อันนี้เราต้องสู้มันกี่ตัวเนี่ยฮะไม่ใช่มันเข้ามาลุมเลยนะ
น่าจะ อ๋อ
ใช้หมัดเปล่ามือเปล่าสู้อืมอ๋อโอ้
เออโอ้ยอย่างกับวันพันแมนครับช็อตเมื่อกี้
ย
ไปครับ
เราเราไปหาพวกเพื่อนๆเราเถอะ
ปึ๊บ อ่า
ไม่รู้กดกดไปเลยกดกดลงข้ามไปเราไม่สนใจนะครับ
ครับผม
นี่นี่กดตรงนี้ต่อ
อืม
ปึ๊บ
ครับผม
เช็ค skill
ปึ๊บ
อ่าเช็ค skill สัตว์เช็ค
ปึ๊บ
skill skill
ไหน เนี่ยเขาให้เรากดตรงนี้
skill อีดอก
อ๋อ skill
skill เห็นไหม
นี่ อันนี้คือ skill ของเราในตอนนี้
ใช่
อืม
ฮึมกดไปกดไปกดไปปึ๊บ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 มันจะมีหลายอย่างคือก็เป็น
อืม
skill ที่ว่าสำหรับจะสร้างเออเก่งสร้างหรือทำฟาร์มหรือ craft อาวุธหรือว่าเป็นสายต่อสู้ก็
อื ม ครับผม
melee แล้วก็มีการทำอาหารนะครับก็
อืมครับผม
เยอะเยอะแล้วแต่จะเลือกเอานะครับ
ก็คือเล่นได้อย่างอิสระเลยว่างั้น
ใช่อันนี้คืออะไร
อืม
detail ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมาสามารถที่จะเลือกได้
ครับผม
แต่ปล่อยไปก่อนไม่ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ ใส่ของ
ใส่ของ
ปึ๊บ
อ่ะเอ้ยมันมันถอดแล้ว
ก็ถอด
นี่ไงมันให้ทิกตรงนี้
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ เอ่อ มีดง่อยๆกับขวานง่อยๆนะครับ
อันไหน damage มันแรงกว่ากันนะลองดูดิ Attack ยี่สิบอันนี้เท่าไหร่
Attack ห้าสิบครับ
เอ้ยใส่ของแรงๆเรียบร้อยเรามีอาวุธแล้วสามารถที่จะฟาดไฟกับพวกไดโนเสาร์ได้นะครับ
ขวานฟ้าหน้าดำครับ ไปครับ
เฮ้ยเสื้อถอดทำไม
<laughs> เอาเหรอ ใส่คืน ใส่คืน นี่สาบานนะผมไม่ได้แบบจงใจที่จะแบบละลาบละล้วงตัวละครของคุณโจ๊บเลยนะ
อย่ากูสาสร้างมาด้วยความน่ารัก
แต่เสื้อผ้านี่ไปหมดแล้วนะ เอาละเราลองไปไฟไอ้แย้ตรงเมื่อกี้ใหม่
ไปหาตัวสาวตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่าไหม เราไปเนี่ยมันจะบอกให้เราไปทำอะไรเนี่ย Hunt and get
มีดหาเนื้อนะครับ
เฮ้ยใครสนใจเล่นนี่โคนันแป๊บเอ่อเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะฮะซึ่งไม่ใช่กลุ่มผมหรอกแต่ว่าเป็นกลุ่มของของคนรู้จักผมนั่นเองนะฮะ
ใช่ ครับผม
ครับเขาดูแลอยู่
อืม
เกมนี้มีเวลากลางวันกลางคืนด้วยนะครับ
ครับผมมันก็เป็นเกมที่แบบว่า survival เลยนะ มันเจอแชมปิยอง เก็บแชมปิยองแป๊บ
มันคือเหตุ
นะอะไรอะ
level up
อ๋อตกใจยิ่งใหญ่เหลือเกิน level up พี่
เออเขาบอกตรงว่าไอ้เหี้ย level up ทีโคตรยิ่งใหญ่อะเขาดูคือตื่นเต้นไอ้เหี้ยมัน
อือ ตัดไม้ทำลายป่า ไปแล้วครับ
เช้าแล้วเว้ย
เอาแล้วครับตอนนี้ตอนเช้าแล้วผมว่าตอนนี้น่าจะเจอแย้แล้วแต่ว่าเราต้องไปตามหากันอีกทีครับเมื่อกี้มันเป็นฉากกลางคืนเรา ไม่เจอแย้
ถือเป็นการทัวร์ป่าด้วยในตัว
เป็นการหลงป่าไปในตัว มันจะมีบอกตำแหน่งไหมว่าแย้อยู่ตรงไหน มีจะบอกแคมป์ไฟซึ่งเมื่อกี้เราเจอแย้บริเวณนี้
เออ กดดิ
นี่ไงเจอแย้แล้วแย้ แย้ครับแย้แย้แย้เจอขวานฟ้าหน้าดำ
เอาดิเอาดิกดมัน
มาบ
เอามัน
ล่อมาเลยครับแย้พวกนี้
อื้อ
อือ
หือฟาดหัว
มีการดัดมีการดัด
หัวฟาดฟาดฟาดเออ อื้อหือ
อื ม damage แรงขึ้นกว่าตอนที่ใช้หมัดต่อยนะ
อ้าวก็ตั้งแง่อยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว อ้อยอ้อยอ้อยวิ่งไปไหนแล้ว
วิ่งไปไหนปล่อยมันได้ auto auto
อ่ะ นี่แน
เออ่ หืมตายไหมเนี่ย
เราอาจจะตายไหมเนี่ยนี่แน่เอ้ยวืดมีวืดเออโอ้
โอ้โห
เออโอ้ยมี โอ้ย
มีการแบบเรียกอะไรรู้ skill เหรอ
เป็น ability หรือเปล่า มาบ
ไอ้เหี้ยเลยเต่านี่แม่งเก่งกันสัตว์
อืมเป็นออกแนว turn based นะ
เอานับอันนับไปที่เยอะเกินไป
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลบหลีกหรืออัพอีเวชั่น
แล้วเพื่อนก็โอ้โหเพื่อน เพื่อนแย่เนี่ยแบบไม่มีการช่วยเหลือนะครับเดินชิวเลย เดินเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติ
นี่ battle กันนานกันกันนานจนคิดว่าแม่งตีกับตัวใหญ่อยู่
สับเข้าให้ แปะนี่มันช่วงแรกๆครับคุณโจ๊บโอ้ดิ้นดิ้นครับ ตอนนี้เราก็ล่าแย้เรียบร้อยเราได้เนื้อแล้วครับอือหือ
ได้ของมาแดกแล้ว
อืม
อดอยากหลายวัน
มีภาษาเกาหลีผสมด้วยนะ
ใช่ แต่เดี๋ยวว่าถ้ามันเปิดแบบว่าเปิดในช่วงถ้ามันเปิดแล้วอ่ะมันเปิดแบบหรือเปิดจริงแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษแบบเป็นตัวมาให้อ่ะ
อ่า ตอนนี้เขาให้เราหาไม้ครับห้าชิ้น
ไม้ก็ต้นไม้ไงกดที่คลิกคลิกที่ต้นไม้เลย
ที่เราเก็บเห็ด ตัดไม้เลยครับทำลายป่า ทำลายป่า ทำลายป่า ซึ่งอันหนึ่งก็จะตัดได้ตามที่มันกำหนดนะว่าอันสองอันเงี้ยต้นหนึ่งน่าจะได้สักสองอัน โอเคครับ
อืม ยังยังเหลืออีกยังเหลืออีก
โอ้ ต้นไม้ล้ม รายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างดีเลยนะ อ้าว เก็บกล้วยเฉย
ดี ถือว่าผมว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะละเอียดแบบสุดๆอะแบบคน
ใช่
อะไรที่มันคงคือสเกลมันเป็นเกมสเกลใหญ่มากเกมนี้เป็นเกมสเกลใหญ่บอกตรง
อืม ใช่ เรื่องเรื่องภาพนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะ เอาจริงๆสวยสวยมากๆเลย
อันนี้คือปรับสุดแล้ว อันนี้คือปรับสุดแบบสุดๆแบบ
อืม
max แบบ high สูงทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับผม
นี่คือถือว่าสุดๆแล้ว
เอาจริงสำหรับเกมมือถือนี่เรียกว่าเกมตัวนี้ เรียกว่าผมให้แบบให้เต็มเลยนะ
สิบเต็มสิบเต็มเนี่ยเหรอ
ใช่ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเกมที่แบบเป็นเกมมือถือที่มันไม่เหมือนเกมมือถืออันอื่นอ่ะ ผมตามหาเกมมือถือแบบเนี้ยมามาพักหนึ่งแล้ว
หายากบอกให้บอกเลยว่าแนวนี้หายากมาก
ใช่ ทำไมทำไมต้นไม้มัน
ใครที่ไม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 ่คิดจะมาสัมผัสหรือว่ายังไม่ลองถือว่าแบบคุณยังไงแบบ
ต้องไปหามาลองนะ ใครที่ชอบเกมแนวแบบ Survival ผมว่าเกมนี้นี่เป็นเกมหนึ่งที่ควรควรเล่น
อืม
พูดเลย หลังจากได้สัมผัสมา นี่ level up ได้แบบอลังการมากครับ
<laughs> อลังการสัตว์บอกตรง
โอ้แหวกหญ้าครับ นี้เราจะกลับไปที่บ้านนะครับ
ดูแมปเดย์
แป๊บนึงนะครับ เอาล่ะ ไฟ
มันจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างแถวนี้ให้เราเก็บ
นี้ อืม เก็บมะพร้าวเก็บมะพร้าว
เราเก็บอะไรอ่ะ
เก็บมะพร้าว
เนี่ย quest อะหัดหัดกดดูซะบ้างเนี่ยไม่ทำอะไรเห็นเปล่าแล้วกดติ๊กตรงนี้เนี่ยตรงเครื่องหมายตรงเนี้ยมันจะมีบอกอะไรอะไรของเรา
อืม เราหากิ่งไม้
จุดไฟกิ่งไม้ก็ต้นไม้ไง
โอ้ย
มันน่าจะมีมันน่าจะมีท่อนๆหรือไม่ให้เรา
มีมีเมื่อกี้เห็นอยู่ ไม่ใช่นั่นมันก้อนหิน
อย่าเผลอไปคลิกพื้นนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
คลิกพื้นก็คือไม่เจอไง
อ๋อ โอ้ย น้ำ
แม่งหญ้าเยอะเยอะชิบหายละเอียดสเกลโคตรใหญ่
อืม
เจ๋งสัส
มา นี่ไงกิ่งไม้ เออ เรียบร้อยครับ เอาไปเผื่อ
มาทำอะไรต่อ
บอนไฟ
จุดไฟ
ใช่
นี่ไม่ใช่
ปึ๊บ
ปึ๊บครับครับก่อน
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่อยู่ก่อน
จำได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ อ๋อ มันสามารถคลิกได้เลยเปล่าว่าเราจะไปไหน remove
เนี่ยไม่ทำอะไรก็คลิกไปดิเอ้ยไปไหนอะ
เดี๋ยวนี้จะเดิน
แล้วมันมีมือตรงนั้นไม่ไม่ไปตรงที่มันบอกอะ
นี่นี่เราจะสร้างบอนไฟแถวนี้ แล้วครับตอนนี้หลังจากที่เราล่าเนื้อแล้วก็หาท่อนไม้กิ่งไม้มาได้นะครับเราก็จะทำการ
อืม
craft bonfire นะครับเพื่อ
กดดิ
ทำการ
พูดแล้วกดด้วย
ปิ้งเนื้อกันนะครับ ปึ๊บสร้างครับไว้สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันป้าบเขาให้โอ้ยโทษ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 เอาใหม่เอาใหม่
คนเล่นกากมากเลยบอกตรง
ครับผมผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วน่าหงุดหงิดมากเลยนะปึ๊บ
อึ๊บ
นี่แน
ใช้ตีนด้วยไงนะ
่
ดูแค่ขุดขึ้นมาทีเดียวเป็นหลุมเลย
ใช้ไม้ครับแล้วก็ใช้ใบไม้ใช้ใบเช็ดต้นแล้วก็ขุดครับ
อื้อหือ
โอ้โหดูท่าดีใจเสียก่อนคลิกเข้าไปครับแล้วก็ครับ cooking
เย้ได้เวลาแดกแล้ว
เป็นเรียกอะไรบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิวเนื้อแย้ใช้เอ่อกิ่งไม้นะครับกับเนื้อในการทำบาร์บีคิวเนื้อแย้เรียบร้อยครับเราได้บาร์บีคิวเนื้อแย้มาแล้วครับ
นะวะ
Caster ตามหาของ
ต่อครับต่อครับตอนนี้ไปไหนเนาะสอนไว้ว่าไปไหนเนาะ
เออแวกอ้อยนี่แล้วเราเจอแล้วเปล่าไม่ใช่เฮ้ยเหมือนมีอะไรนอนอยู่ในนี้เราเจอบางสิ่งบางอย่างครับ <laughs> นี่มันจะเป็นรายการแบกิวละ
ไปจัดดิไปจัดดิมันคืออะไรสงสัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในป่าใหญ่แล้วเรากำลังเจอกับบางสิ่งที่กำลังนอนอยู่
มันคืออะไรคะที่ฉันสงสัยอย่างเลยค่ะ
มันน่าจะเป็นแย้ค่ะแย้นี้มี
เอ้ยงั้นงั้นก็ไม่ต้องยุ่งมันอ่ะแยกอากาศเล็กๆอ่ะ
มันมีความดุร้ายฉันกำลังตีมันเออมันวิ่งหนีไปแล้วครับเรียบร้อยเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับหนีดีกว่าตีแล้วหนีนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งกับมันนะมันป๊อต
มัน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 นอนอยู่ไงพอแบบว่า
โดนตีก็เลยตกใจ
ก็เหมือนกับ เออต้องตกใจหนีไปก่อนเด
เกมนี้นี่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ไหมครับคุณจ๊บ
เล่นได้และดีด้วยเป็นแบบ real time เลยทีเดียว
โอ้โหจริงๆเกม real time ในมือถือเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะแต่ว่าหลายเกมก็ยังไม่โอเค
ใช่
อ่าสำหรับอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆแบบเป็นพื้นฐานการเล่นคร่าวๆของ
การเล่นคร่าวๆเอาง่ายอันนี้คือเป็น part แรกนะครับเดี๋ยว part ต่อไปก็จะปล่อยออกมาให้ชมกันนะครับว่าเราไปเจออะไรบ้างอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็คงขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วกันใครชอบก็ติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วใครอยากเล่นเกมนี้ต้องทำไงครับคุณโจ๊บตอนนี้
สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มตามกลุ่มที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ
ครับผม
ข้างในที่มีลิงก์โหลดวิธีการโหลดแล้วก็ข้อมูลการเล่นเบื้องต้นแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามข้อมูลต่างๆกับเพื่อนๆในกลุ่มกันได้นะ
ครับผมสำหรับนี้ผมคุณโจ๊บแล้วก็เอมิลี่ขอลาไปก่อนนะคะ
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
開拓の生命、気づいているでしょう。全力をしたものだけ触れられる夢がある。